ผมจะไปถึงจันแจ่มสักหน่อย
น้องจันแจม
จันแจ่ม คว้าเหรียญทองแดงโอลิมปิกคุณพ่อเมื่อเช้าเป็นยังไงไปที่สนามบินหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไปนะ
ค่ะ ใช่พ่อกับแม่เลยค่ะไปที่สนามบิน แล้วก็บอกว่าบนบานที่ศาลปู่ที่บ้านเอาไว้ด้วยหมอลำค่ะ คือตั้งแต่ก่อนจะจับสลากแบ่งสายเลยนะคะขอให้น้องจับได้สายอ่อนทะลุเข้าถึงชิงเหรียญ เดี๋ยวต้องมีการจัดแสดงหมอลำกันที่หมู่บ้านส่วนตัวคุณแม่วันที่น้องชกไม่กล้าดูนะคะ คือได้แต่ฟังเสียงเชียร์ว่าคุณแม่บอกเดี๋ยวเห็นลูกสาวชกแล้วสงสารตอนที่สัมภาษณ์นี่คุณแม่ก็น้ำตาคลอค่ะ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
พูดถึงจันแจ่มมือเกตสักนิดหนึ่ง เรามาดูตอนหลังสุดเนี่ยเห็นจะไม่ได้หรอก ท่านผู้ชมจำ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
มีเสียงคุณพ่อคุณแม่
ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าจันแจ่มเนี่ย66 กิโลหญิงมีฟังเสียงก่อนใช่ไหม
วันที่จะจับสายนะพ่อไปบนอยู่ท้ายหมู่บ้าน กับศาลปู่ตานั่นแหละ ให้ได้สายอ่อนและให้ได้บาย อยากให้เจอเจ้าภาพก็บอกว่าให้ทะลุ ยันถึงเหรียญ ได้เหรียญอะไรก็จะ เอาหมอลำกรซิ่งมาแก้บนให้ชาวตำบลเรามีความสุข
ภูมิใจที่ลูกทำได้จ้ะ แต่ไม่กล้าดูนะเวลาลูกชกนะ กลัวไงสงสารลูก ดูแป๊บเดียว ดูไม่ได้เลย
ครับ นี่ท่านผู้ชม เท่มาก เท่มาก จันแจ่มน้องบีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมจำได้ไหม รอบ16คนสุดท้ายที่เจอกับเดียคองโก จันแจ่มเจองานยากลำบากเพราะอะไร โดนหมัดขวาเข้าไปก่อนนับ8นะ คือเราอาจจะมารู้ว่าตอนที่เธอเอามาชนะเบอร์1โลก แต่ก่อนนั้นรอบ16คนเนี่ย
ตุรกีอ่ะ
งานลำบากโดนหมัดขวากรรมการนับ8จันแจ่มลุกขึ้นมาตั้งสติรัวหมัดใส่ คู่ต่อสู้แล้วกลับมาได้ใน2ยกที่เหลือ มวยโอลิมปิกเนี่ยถ้าโดนนับไม่ใช่ง่ายนะ
ค่ะ
แต่เธอกลับมาได้ ชนะไป4-1นั่นก็คือพลิกสถานการณ์เธอบอกเลย ตื่นเต้นไปสักนิดหน่อยรอบแรกได้บ่ายเข้ามาพอรอบ16ปรากฏพลาดโดนนับแก้เกมเดินอัดไปทั้ง3ยกเลย แล้วก็กลับมาชนะจริงๆนี่ รอบ8คนเนี่ยท่านผู้ชม จันแจ่มเจอกับเต็งหนึ่งตุรกี ดีกรีเหรียญทองโตเกียว 2020 ซึ่งลดรุ่นลงมาใน ตุรกีลดรุ่นลงมาอีก แล้วยังเป็นตัวเต็งคือเรียกว่าตัวใหญ่อะท่านผู้ชม ปรากฏว่า ตุรกีคนนี้เนี่ยเป็นตัวเต็งนะและเป็นแชมป์โลก2สมัยมาก่อนแชมป์ยุโรปที่เบลเกรดนี่เพิ่งได้เลย ปรากฏรอบนี้แหละที่จันแจ่มซัดเข้าเป้า 4-1 คว้าเหรียญทองแดงเป็นอย่างน้อยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอย่างที่ทราบกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น นี่ เห็นไหม แล้วก็ไปพ่ายแพ้กับ
อิมานเคลีฟจากแอลจีเรียค่ะ
แล้วก็คว้าเหรียญทองแดง
ค่ะ
ท่านผู้ชม ท่านนี้ บอกท่านผู้ชมตรงนี้สักนิดหนึ่ง ว่า ในมุมหนึ่ง ท่านผู้ชมจะสังเกตอันนี้น่าจะเป็นวิเคราะห์บอลเหมือนกันที่กรุณาเขียนเล่าเรื่องนะ คือ มวยสากลสมัครเล่นของไทยเนี่ย ผู้ชายไม่มีเลย
อืม
คราวนี้ไปก็ไม่ได้เลย ได้จันแจ่มมาท่านผู้ชม มันมีวิเคราะห์ที่น่าสนใจเพราะอะไรรู้ไหม ปี 1996 สมรักคำสิงห์เหรียญทองปี 2000 วิจารณ์โพลิศเหรียญทอง ปี 2004 เหรียญทองมนัสบุญจำนง วิจารณ์เหรียญเงินหรือเปล่า ปี 2008 สมจิตจงจอหอเหรียญทอง ปี 2012 แก้วพงประยูนเหรียญเงิน หลังจากนั้นที่ลอนดอน มวยสากลทีมชายไม่ได้เหรียญอีกเลย มีแต่มวยหญิงเนี่ย คือมีการวิเคราะห์โดยเพจนี้เขาบอกว่า กฎการชกที่เปลี่ยนไปท่านผู้ชม ตอนที่เราได้ 3-4 เหรียญทอง ในช่วงนั้นเนี่ยใช้วิธีสมัยก่อนคือนับหมัด นับหมัดคือ เราดูเราจะเห็นคะแนนขึ้นเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ตุ้ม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 นับหมัด
ค่ะ
แต้มจะขึ้นเลยเอ้ยได้กี่หมัดได้กี่หมัดได้กี่หมัดเข้าเป้าไหมอะไรยังไง ท่านผู้ชม ปรากฏว่าต่อมา ไอบ้ามีการเปลี่ยนกฎ สหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติเนี่ยท่านผู้ชม นั่นก็คือเปลี่ยนมาใช้ระบบดุลพินิจ ดุลพินิจที่ว่านี้ ไอบ้าเปลี่ยนไปใช้มาตรฐานนี้ ดุลพินิจกรรมการ กฎที่ว่านี้ก็คือชกแต่ละยก กรรมการจะดูว่านักชกฝั่งไหนต่อยดีกว่าได้10คะแนน ฝ่ายที่ต่อยแย่กว่าจะได้9คะแนนหรือถ้ามีนับหรือต่อยแย่สุดอาจจะได้8หรือ7เขาเรียกว่ากฎ 10 point must system
อืม
เกณฑ์พิจารณาว่าต่อยดีมี4ข้อ 1. ต่อยเข้าเป้ามากกว่า 2. เทคนิคในสังเวียนเหนือกว่า 3. จิตใจที่มุ่งมั่นกว่า 4. เคารพกฎมากกว่า กรรมการดูยังไงจิตใจที่มุ่งมั่นกว่า ดูยังไง มันก็ต้องดูฝ่ายบุกใช่ไหม
อืมถ้าเราเป็นฝ่ายถอยเราก็ดูไม่มุ่งมั่นใช่ไหมคะ
เอาดูยังไงอะ ต่อยเข้าเป้ามากกว่า
อันนี้ยังดูได้
เทคนิคในสังเวียนเหนือกว่า
ค่ะ
จิตใจมุ่งมั่นกว่า ดูยังไง นั่นทำให้เชื่อว่า นักชกไทยที่ได้เหรียญมาน้องใบไล่ไปดู
ค่ะคุณสมรัก
สมรักมนัสสมจิต
ค่ะ
เราเป็นแนวบ็อกเซอร์ คือตึ้งๆแล้วก็ถอย ตึ้งๆแล้วก็ถอยเขาเรียกว่าแนวแบบบ็อกเซอร์
ค่ะ ค่ะ
คือมวยเชิง ถ้าระบบนับแต้มเดิมเนี่ยดี
อืม
แต่พอระบบใหม่ที่เรียกว่า 10 point อะไรที่ว่านี้เนี่ย
10 must point system ป่ะคะ
ปรากฏ ไม่ได้เลย
10 point must system
เพราะ มวยบ็อกเซอร์เนี่ยใครจะไปโบก
อืม
บ็อกเซอร์ก็คือบนแย็บแล้วก็เอาแต้มเอาแต้มแล้วถอยหลบหลบหลบเอาแต้มเอาแต้ม นั่นหรือไม่ที่เป็นสาเหตุ
ที่ทำให้เรา ไม่ได้เหรียญเหมือนเดิม
อาดุลพินิจเหมือนอะไรนะ อย่าไปโยงการเมืองสิ เอามวยเข้า50ไม่ใช่90ท่านผู้ชมนี่อะไรกันนี่เอามาเกร็ดเอามาใจเย็นๆรับประทานอะไรยังแท่นี้มาแล้วเนี่ย ใช่ไหม มาหรือยัง เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ดู มวยส่วนเทนนิสไม่ต้องพูดถึงใช่ไหม ไปพูดอะไรสักนิดหนึ่งหน่อย
<laughs> ประวัติ
มีข่าวเข้ามาไหม
มีข่าวอะไรเข้ามาไหมคะเดี๋ยวดู อ๋อนี่น้องเทนนิสมาแล้ว
เอาอีกแล้ว
อยู่กับพี่หนุ่ย
อย่าโทษกติกาคู่แข่งก็กติกาเดียวกัน ใครไปโทษกติกา นี่คือการวิเคราะห์ตัวเอง
ค่ะ
เราต้องปรับตัวให้เข้ากติกา
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่
มาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งไหม กับรูปแบบการให้คะแนนของกรรมการที่เปลี่ยนแปลงไป จากระบบต่อยเข้าเป้านับแต้มนับแต้มนับแต้มที่เมื่อก่อนเราดูเรารู้เลย
ใช่คือเมื่อก่อนเหมือนมีกรรมการถ้าไว้จำไม่ผิดกรรมการ 3
5 คนอยู่รอบ
อ่ะแล้วกด
แล้วคอยดู กด3ใน5แต้มขึ้น
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นระบบดุลพินิจ
ค่ะ
ระบบดุลพินิจมันก็จะเกิดคำถามแบบนี้ ดุลพินิจไง
จิตใจที่มุ่งมั่น ดูจากอะไรคะ
ฮะ <laughs> ดองจะดูจากอะไรจิตใจที่มุ่งมั่นอ่ะ
ถ้าเราถอยตลอดอะเราไม่ได้คะแนนแน่
มุ่งมั่นที่จะถอยก็ได้ไหม มันเป็นเชิงอ่ะ
เชิงมวยเหรอคะ
อ้าว โธ่ ถ้าอย่างนั้น ตำนานผมยังสามารถพักไอรุณอย่างเงี้ยน้องไป เป็นมวยเชิงที่โคตรเก่งที่สุดในชีวิตผมที่เราเคยเห็นมา สามารถพยัคฆ์อรุณอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห หลบแบบหลบหลบไอ้นั่นต่อยไม่ถูกเลย
ไบร์ทยังมาทันรุ่นคุณสมรักอะค่ะก็เป็นแนวนั้น
สมรักก็เหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่
คุณวิจารณ์ได้เหรียญทองถูกแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหมอ๋อผมจำผิดขออภัยขออภัย
ค่ะ
วิจารณ์พริตเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน มวยหญิง
ใช่
ต้องขออภัยอุตายไปพูดผิดอย่างนี้ในนี่น่าตบปากไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ฮะ แล้วยิ่งเป็นตำรวจหรือทหารนะ
ตำรวจ
ฮะ
พันตำรวจโทหรือเปล่าคะค่ะวิจารณ์พลฤทธิ์
พันตำรวจโทหรือเปล่า
เดี๋ยววันนี้น่าจะมาด้วยอะกับน้องบีจันแจ่ม
นี่ ยังไงดี
หลบแบบดิจิตอล
ให้เครดิตคุณวิจารณ์ด้วยใช่เป็นโค้ชไง
ใช่เป็นโค้ชค่ะ
ใช่ไหม ก็จะได้คุยกันถึงแท็กติกพวกนี้ แล้วก็เบาๆ แต่เต้นกับร้องที่ต้องมาใช่ไหม
มานี่คุณผู้ชมบอกแล้วว่าน้องบีจันแจ่มเนี่ยเป็นนักร้องนักเต้นที่ต่อยมวยได้นิดหน่อย
ฮะ อะไรนะ
น้องบีจันแจ่มอ่ะเป็นนักร้องนักเต้นที่ต่อยมวยได้นิดหน่อย
ไหน กติกาก็ต้องเป็นกติกานะ วรพจน์เพชรคุ้มเหรียญเงินวิจารณ์เหรียญทองใช่ไหม ใช่วรพจน์คนสุราษฎร์ไง บางทีเราได้เหรียญเยอะจนเบลอ
มวยเมื่อก่อนมวย
โอ้โหยุคหนึ่ง มวยที่ได้เหรียญจน ฮะ
ค่ะ
ได้ไม่เว้นแต่ละวันนะ สมัยก่อนนะ ไหน